ด่วน เหตุการณ์ล่าสุดบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาที่บริเวณช่องตาควายกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนอีกครั้ง หลังจากกองทัพไทยเปิดปฏิบัติการเคลียร์พื้นที่และเก็บกู้กับระเบิดที่ยังหลงเหลืออยู่จากสงครามในอดีต เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อเนื่องจากเหตุระเบิดหลายครั้งที่สร้างความสูญเสียให้กับทหารไทยและทำให้ชาวบ้านในพื้นที่หวาดกลัว กองทัพจึงเร่งดำเนิน ปฏิบัติการรักษาชายแดนปลอดภัย เพื่อเก็บกู้กับระเบิดและรักษาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนภาคตะวันออก ในพื้นที่ช่องตาควายจังหวัดสุรินทร์ซึ่งอยู่ติดกับจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชา ทหารไทยได้เคลื่อนกำลังเข้าปฏิบัติการอย่างเข้มข้น มีทั้งหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด อี โอ ดี หน่วยลาดตระเวนพิเศษและทีมโดรนสำรวจพื้นที่เพื่อค้นหากับระเบิดที่ฝังอยู่ใต้ดินมานานหลายสิบปี ระเบิดเหล่านี้เชื่อว่ามีต้นกำเนิดมาจากช่วงสงครามเขมรแดงและความขัดแย้งตามแนวชายแดนในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งยังคงเป็นภัยเงียบที่ฆ่าชีวิตผู้คนในพื้นที่มาจนถึงปัจจุบัน ขณะที่ปฏิบัติการดำเนินไปทหารไทยได้พบกลุ่มทหารกัมพูชาที่เดินเข้ามาในพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งก่อให้เกิดความตึงเครียดขึ้นชั่วขณะ หลังจากการเจรจาสั้นๆทหารไทยได้ควบคุมตัวทหารกัมพูชาจำนวนหนึ่งไว้เพื่อสอบสวน โดยทางกัมพูชาอ้างว่าทหารเหล่านั้นหลงทางระหว่างการลาดตระเวนในพื้นที่ป่าทึบ แต่ฝ่ายไทยยืนยันว่าพวกเขาได้ข้ามเส้นเขตแดนเข้ามาโดยผิดกฎหมาย เหตุการณ์นี้สร้างแรงกระเพื่อมอย่างหนักในกรุงพนมเปญ โดยนายกรัฐมนตรีฮุนเซนแสดงความตกใจต่อข่าวการจับกุมและสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริง อย่างไรก็ตามสิ่งที่สร้างความตกตะลึงยิ่งกว่าคือ ทหารกัมพูชาบางนายที่ถูกควบคุมตัวกลับปฏิเสธที่จะเดินทางกลับประเทศ โดยให้เหตุผลว่าพวกเขาเกรงว่าจะถูกลงโทษหากกลับไปกัมพูชา ข้อเท็จจริงนี้กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง ทั้งในสื่อไทยและกัมพูชาและสะท้อนให้เห็นถึงความไม่พอใจภายในกองทัพกัมพูชาที่อาจมีต่อผู้นำของตนเอง นักวิเคราะห์ในภูมิภาคเชื่อว่าการที่ทหารกัมพูชาบางนายไม่ต้องการกลับประเทศ เป็นสัญญาณของความแตกแยกและความไม่มั่นใจในระบบภายในของกองทัพกัมพูชา ซึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์มานานเรื่องการทุจริต การเลือกปฏิบัติและการใช้อำนาจโดยไม่โปร่งใสฝ่ายไทยในขณะเดียวกันได้ออกมายืนยันว่าการปฏิบัติการครั้งนี้เป็นไปด้วยเจตนามนุษยธรรม และไม่มีความประสงค์จะสร้างความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้าน โฆษกกองทัพบกไทยชี้แจงว่าการเก็บกู้กับระเบิดและรักษาความปลอดภัยตามแนวชายแดน เป็นภารกิจเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและเพื่อป้องกันเหตุสูญเสียในอนาคต พร้อมยืนยันว่ามีการประสานงานกับองค์กรระหว่างประเทศอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดความโปร่งใสและมาตรฐานสากล กระทรวงการต่างประเทศไทยยังได้สื่อสารกับฝ่ายกัมพูชาอย่างเป็นทางการเพื่อคลี่คลายสถานการณ์อย่างสันติ ถึงแม้ทั้งสองฝ่ายจะพยายามลดความตึงเครียด แต่รายงานจากพื้นที่ยังระบุว่ากำลังทหารของทั้งไทยและกัมพูชาได้เพิ่มจำนวนมากขึ้น มีการตั้งจุดตรวจและเคลื่อนย้ายยานพาหนะทางทหารในพื้นที่ชายแดน ซึ่งทำให้ประชาชนในพื้นที่เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ หลายคนกังวลว่าเหตุการณ์อาจบานปลายเป็นความขัดแย้งทางทหารเช่นเดียวกับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ระหว่างข้อพิพาทปราสาทพระวิหารที่เคยนำไปสู่การปะทะและมีผู้เสียชีวิตทั้งสองฝ่าย สำหรับฮุนเซนการเผชิญกับเหตุการณ์นี้ถือเป็นอีกหนึ่งบททดสอบทางการเมือง เนื่องจากเขากำลังเผชิญแรงกดดันภายในประเทศ ทั้งจากฝ่ายค้านและเสียงวิพากษ์จากประชาคมระหว่างประเทศ กรณีที่ทหารบางนายไม่ต้องการกลับประเทศอาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลกัมพูชาและบั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อผู้นำ ในประเทศไทยเหตุการณ์นี้กลับถูกมองว่าเป็นการแสดงศักยภาพของกองทัพไทยที่มีระเบียบและทำงานอย่างมืออาชีพ สื่อไทยหลายสำนักรายงานเชิงชื่นชมว่าทหารไทยสามารถควบคุมสถานการณ์ได้โดยไม่เกิดการสูญเสีย ขณะเดียวกันก็ให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมกับเชลยศึกอย่างเหมาะสม ประชาชนไทยในสื่อสังคมออนไลน์ต่างแสดงความภาคภูมิใจต่อการทำงานของทหาร และมองว่านี่เป็นก้าวสำคัญในการปกป้องผืนแผ่นดินและความปลอดภัยของประเทศ ขณะนี้องค์กรอาเซียนได้ออกมาเรียกร้องให้ทั้งสองประเทศใช้ช่องทางการทูตในการแก้ไขปัญหา เพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์ลุกลามจนกระทบต่อเสถียรภาพของภูมิภาค ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงเตือนว่าหากไม่มีการสื่อสารที่ดี อาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจชายแดนและความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ แม้จะมีมิติทางการเมืองที่ซับซ้อน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือชีวิตของผู้คนในพื้นที่ชายแดน ชาวบ้านจำนวนมากต้องใช้ชีวิตท่ามกลางความไม่แน่นอนและความกลัวจากกับระเบิดที่ยังฝังอยู่ การเก็บกู้กับระเบิดของกองทัพไทยครั้งนี้จึงเป็นสัญญาณแห่งความหวังสำหรับชุมชนเหล่านี้ เพื่อให้พวกเขาสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยอีกครั้ง ท้ายที่สุดปฏิบัติการของไทยบริเวณช่องตาควายไม่เพียงแต่เป็นภารกิจทางทหาร แต่ยังเป็นการทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ฮุนเซนอาจรู้สึกสั่นคลอนจากเหตุการณ์ที่ทหารของตนปฏิเสธจะกลับประเทศ ขณะที่ไทยได้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมทางด้านกำลังและมนุษยธรรม เหตุการณ์ครั้งนี้จึงอาจเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับทั้งสองชาติว่า ความร่วมมือและการเจรจาคือหนทางเดียวที่จะสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนบนผืนแผ่นดินแห่งนี้